เชิญชวนท่านประธานครับและเพื่อนสมาชิกเราทุกคนนั้นมาทบทวนความทรงจำ
เราจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันโดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาลคืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราจะสร้างรัฐธรรมนูญจากพี่น้องประชาชนให้เป็นรัฐธรรมนูญที่มีความสมดุลเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ
รัฐบาลจะเร่งทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยเร็วที่สุดเร็วที่สุด
เรื่องที่ผมจะทำทันที คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมไม่แน่ใจว่าไทม์ไลน์ในการจัดตั้งสสรหรืออะไรนานเท่าไหร่แต่ผมให้ไว้ว่าสิบแปดเดือนผมจะเป็นนายกแล้วก็ผมจะผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องสสร
และรัฐไทยเนี่ยต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นประโยชน์ต่อการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราเห็นด้วยกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งทั้งฉบับนะครับโดยผ่านทางสสรเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้สังคมเนี่ยเกิดการยอมรับในกติกาในรัฐธรรมนูญที่จะเป็นกติการ่วมกันของสังคมได้
ในความเห็นของกรรมาธิการเนี่ยเราก็มีความเห็นต้องการอีกเหมือนกันว่านอกจากเนื้อหาของรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกเนี่ยหากเป็นไปได้ก็ควรจะต้องมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับครับ
สำหรับจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้กำหนดไว้ตั้งแต่ต้นในเรื่องการแก้ไขก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะมีการแก้ไขในมาตราสองร้อยห้าสิบหก
วันนี้ผมไม่ได้ขอให้ท่านเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลนะครับผมขอให้ท่านเห็นด้วยกับตัวท่านเองในอดีตและเดินหน้าสนับสนุนญัตตินี้และนับหนึ่งสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ